สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประภาส ปรีชาเลิศศิลป์ ห้องม.312 เลขที่ 5 ครับ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย วันนี้ผมจะมาสอนการแยกตัวประกอบพหุนาม โดยการหารสังเคราะห์ครับ สำหรับโจทย์ที่เราจะมาทำการแยกตัวประกอบพหุนามด้วยการหารสังเคราะห์ในวันนี้นะครับ ก็คือโจทย์ x กำลัง4บวก 9x กำลัง3บวก 29x กำลัง2บวก 39x บวก18 นะครับ ซึ่งการหารสังเคราะห์เราต้องใช้ตัวหารใช้ตัวเลขหารโดยที่ตัวเลขนั้นต้องเป็นตัวประกอบของพจน์ที่เป็นค่าคงตัวครับ ซึ่งค่าคงตัวในพจน์ในพหุนามตัวนี้ก็คือบวก18นะครับ ตัวประกอบของบวก18ก็มีเช่น บวก1ลบ1บวก2ลบ2บวก3ลบ3บวก6ลบ6บวก6ลบ6บวก9ลบ9ครับไปเรื่อย ซึ่งในที่นี้ต้องมีการต้องสุ่มตัวประกอบหนึ่งตัวครับ ซึ่งผมจะเลือกลบ2นะครับ เราต้องเขียนตัวเลขที่อยู่หน้าตัวแปรในแต่ละพจน์ครับ ซึ่งต้องดูก่อนว่าตัวแปรเขาเรียงดีกรีมาให้ยังครับ เช่นในนี้เขาเรียงดีกรีมาให้ครับว่า4 3 2 1 0ครับ ก็ใส่ตัวเลขหน้าตัวแปรครับ เช่นพจน์แรกไม่มีตัวเลขก็ใส่เป็นเลข1ครับ ในตัวแรกเขาใส่0ครับแล้วดึงลงมาก็ดึง1ลงมา คูณขึ้น เป็นลบ2ครับ แล้วก็บวกลงมาใหม่ครับ เป็นลบ7เอ้ยเป็น7ครับ แล้วก็คูณขึ้น เป็นลบ14บวกลง ได้บวก15คูณขึ้นได้ลบ30บวกลง ได้9คูณขึ้นได้ลบ18บวกลงได้0ครับ เพราะนั้นว่าเราสามารถใช้ลบ2หารได้ครับ ในตัวนี้ก็จะเหลือเท่ากับ x กำลัง3บวก 7x กำลัง2บวก 15x บวก9ครับ แต่เรายังต้องหารต่ออีกรอบเนื่องจากยังเป็นดีกรี3ซึ่งเรายังไม่สามารถแยก2วงเล็บได้ครับ ก็ต้องหารต่ออีกรอบก็ใช้หลักการเดิมครับ ก็ดูก่อนว่า พจน์ที่เป็นค่าคงตัว ในพหุนามตัวนี้มีตัวประกอบอะไรบ้าง เช่นอันนี้เป็นบวก9นะครับ บวก9ก็มีตัวประกอบก็เช่น1ลบ1 3ลบ3 9ลบ9นะครับ ในที่นี้ผมขอสุ่มลบ1มาหารนะครับ ก็ใช้หลักการเดิมคือเขียนตัวเลขหน้าตัวแปรแต่ละพจน์ไปก่อนครับ ในที่นี้เขาเรียงตัวแปรเรียงดีกรีมาให้แล้วก็ไม่ต้องเรียงใหม่นะครับ ก็ใส่ไปเลย ก็ใส่0แล้วก็ดึงมาครับ1คูณลบ1ก็ได้ลบ1บวกกันได้ ได้6คูณไปได้ลบ6ครับ บวกลงมาได้9คูณไป ได้ลบ9ครับบวกกันได้0ก็แปลว่าลบ1ใช้ได้ครับตรงนี้จะออกมาเป็น x กำลัง2บวก 6x บวก9ซึ่งสามารถแยกเป็น2วงเล็บได้ครับหรือจะใช้วิธีกำลัง2สมบูรณ์ได้ครับซึ่งจะแยกออกมาได้เท่ากับ x บวก3คูณ x บวก3หรือเท่ากับ x บวก3กำลัง2นะครับ เพราะนั้น โจทย์ ที่เราให้มาก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x บวก3กำลัง2ในการหารครั้งแรกครับ เราแยกตัวประกอบออกมาได้เป็นได้ใช้ลบ2ในการหารนะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบที่ออกมาเนี่ย ต้องออกมาในรูป x ลบ a แต่จะใช้ x เท่ากับลบ2จะย้ายจะทำให้อยู่ในรูป x ลบ a ก็ต้องย้ายลบ2ไปครับกลายเป็น x บวก2ครับเพราะฉะนั้นในวงเล็บในตัวการหารครั้งแรกก็ได้เป็น x บวก2ครับ ครั้งที่2ก็ใช้หลักการเดียวกันครับคือง่ายๆคือการ ทำเครื่องหมายให้ไปเครื่องหมายตรงข้ามครับ จากลบ1กลายเป็น x บวก1เพราะฉะนั้นนะครับ โจทย์ก็จะออกมาแยกตัวประกอบได้เท่านี้ครับเป็นคำตอบครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ